สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันเหมือนเดิมเลยซึ่ง part ที่แล้วทุกคนจำได้หรือเปล่าที่ผมได้ ตายไปเลย คือตายเลยอ่ะ ปีนไปไปมาเกิดข้อระบบผิดพลาดจากในตัวปุ่มฮะเนี่ยตัวปุ่มกดเนี่ย เวลาผมอัดคลิปอะมันจะมี บางจุดที่มันค้างอะไรนิดๆหน่อยๆนะ ถ้าเราเล่นแบบนานๆไปอะมันจะค้างมาก อันนี้ผมเจอบ่อยมาก เพราะคลิปที่แล้วคลิปเพิ่มแบบผมตกลงลาวาตุยไปเลย ครั้งนี้ผมก็กลับมาเล่น กันเหมือนเดิมเลย ตอนนี้ผมก็ได้ขุดอุโมงค์จนขึ้นไปข้างบนสุดแล้วนะครับผม มา เดี๋ยวผมขอขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน นี่ไง ซึ่งที่เหลือผมก็ไปสำรวจดูรอบๆมาแค่ 10% เองนะที่ผมไปสำรวจมา ผมก็ไม่ได้สำรวจละเอียดขนาดนั้น นู่นตรงนี้ผมเดินไปแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อุ๊ย ทาง ไม่มีสะพานแตกทางนี้ งั้นเราเดินไปทางนู้นดีกว่าปะ ตรงนี้ตัน <gasps> เฮ้ย ในที่สุด ผมก็เจอเมล็ดพันธุ์ที่ผมตามหา นี่แหละคือเมล็ดพันธุ์อันนี้แหละที่เราจะทำการปรุงยานะครับ นี่แหละ เป็นของฉันแล้ว เฮ้ย มันมี แบบบล็อกมาใหม่เหรอ ไหนดูเปิดเฟิร์สดูฟิ เฮ้ยทุกคน มันมีบล็อกแบบนี้ด้วยเหรอ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย หรือมันเพิ่งอัพเวอร์ชันมาใหม่ เพราะปกติเวลาผมปรุงยามันไม่ค่อยมีอันนี้นะ เอาละ เรื่องพวกนี้เราก็ไม่สนนะ ผมสนอย่างเดียวก็คือ สิ่งนี้เอาไปปลูกไว้ที่บ้านเลย ผมจะปลูกให้มันแบบเยอะๆเลย อ่ะ ขอรีบขุดไปก่อนแล้วกัน ไอ้เมล็ดสีแดงอันนี้ฮะ ผมต้องการมาก คือพูดจริงๆอะคือต้องการแบบ คือต้องการที่สุดใน Minecraft แล้วอะคือมันยิ่งกว่าเพชรอีกอะ ในทุกคนเวลาผมทุบบล็อกแล้วมันจะมีเสียงเหมือนเสียงร้องโหยหวนแห่งความทรมานนะ แสดงว่าบล็อกนี้มันทำมาจากกระดูก เนาะ เป็นพวกกระดูกหรือเป็นพวกซากศพอะไรแบบนี้เนาะ หากผมพูดผิดผมต้องขออภัยทุกคนด้วย เราต้องปักหมุดไว้ด้วย เผื่อเราหลงทาง เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย เจออีกแล้ว โอ้โห ซึ่งมันแบบโชคดีอีหยังขนาดนี้ โชคดีมาก เราได้ตั้งมา 40 อันเนี่ย ต่อไปการปรุงยาเราต้องหาวัตถุดิบให้ครบนะครับผม หาพวกของขึงมาปรุงด้วย อุ้ยแถวนี้มืดจัด ถ้าทางไงไม่ทางขึ้นไหม โอ้ยตันอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว เหมือนเจออีกทางหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวขอขึ้นไปดูแล้วกัน เนี่ยมีทางเดิน กล้อง ในนี้มีอะไรไอ้ย่านี่มัน เพชรนี่ ไอไฟเกาะเพชร ไฟเกาะเพชรให้มาอ้าวสวยเลยแบบนี้ ขุดมาให้หมด เฮ้ยทุกคนบดีมันแบบมันมองไม่เห็นน่ะ เอาตรงมองไม่เห็นจริงนะ ตอนนี้เราเอาคบเพลิงมา8อันแล้วก็เอามาเผื่ออะ ชุดผมนี่แบบ ชุดโคตรธรรมดามากเลย <laughs> พวกเอ็นชาร์จผมก็โดนเผาไปหมดแล้วจากคลิปที่แล้วผมต้องไปหาใหม่อีก แต่ก็ช่างแม่งเหอะเดี๋ยวหาใหม่ที่หลังก็ได้ เอาทางตันว่ะ เพิ่มแสงลงหน่อย ทุกคนคนดูเห็นแต่ผมไม่เห็น บรรยากาศเนี่ยมันชวนให้หลอนนะเนี่ย เจออีกแล้วกล่อง ในนี้มีอะไรเนี่ยเปิดดูฟิ เจอคลังไม้นี่อีกแล้วแล้วก็เจอทองด้วยโอ้โห ดีเลยฮะเผื่อเราได้ไป แลกกับพวก หมูข้างนอก เฮ้ยเจอกล่องอีกแล้วในนี้มีอะไรโอเค เฮ้ยเราเจอแต่ obsidian นะไม่เจอเพชรเลยอ่ะ เรายังไม่เจอจุด spark ของไอตัวลอยๆอ่ะตัวลอยตัวไฟอ่ะ เอ้า นั่นก็มีกล่องอีกแล้วเหรอเนี่ย คือแล้วเราจะรู้ทางกลับบ้านเราไหมฮะ กลัวหลงทาง เจออีกแล้วเรา เมล็ด3อัน จัดไปเจออีกทางหนึ่งแล้วก็เจอกล่อง <gasps> อุ้ย3อันเลย ดีเลย ได้ทำ pickaxe อันใหม่ โอ้ เจอพอเราเจอก็ไม่ได้ดีใจนะคือจะทำ pickaxe อันใหม่อ่ะ ทางนี้ไปต่อไม่ได้มันมีอยู่แค่นี้เหรอมันไม่ได้แบบ ใหญ่กว้างอะไรขนาดนั้นว่างั้น แล้วทางกลับบ้านเราไปทางไหนวะเฮ้ย ทางนี้โอ้โห แม่งเลยเกือบโดน ทางนี้แหละทางที่คุ้นเคย ทางนี้แหละที่มันจะไปผ่าไปทางใหม่ ไหนเดินไปตรงนู้นสิ yes เจอแล้วสิ่งนี้ หลังจากนั้นเราก็ทำการขุดหลุมตรงนี้นะ ผมจะสอนเทคนิคเอาชีวิตรอดในโทรศัพท์ของอันนี้นะครับว่าเราเอาชีวิตรอดแบบไหนอะเราขุดตรงนี้เสร็จอุ้ยตรงนี้มีลาวาด้วยแฮะ แล้วก็เอาอันนี้ จึบจึบขุดตรงนี้ออก ขุดให้มีทางแบบนี้นะ นี่ฮะให้มีช่องสองช่องนี้ให้เราสามารถเดินได้ส่วนช่องนี้จะมีพวก monster มันจะเกิดออกมาแล้วก็มันจะมาตีเราใช่ไหมเราก็ไม่ต้องกลัวเราแค่มุดลงมุดรูลงมุดรูหนีแบบนี้เลยนะ ผมจะสอนเทคนิคแบบนี้เลยเราก็ ขุดให้มันแบบยาวๆเผื่อพวก monster มันไม่เห็นอ่ะ อันนี้เป็นบล็อกอ๋อไอ้บล็อกหินนั้นที่เราได้ขุดมา เราก็ทำการอุดรูไว้อย่างนี้เลยนี่ อุดรูไว้อย่างนี้พวกมอนน่ะมันจะไม่โผล่มาแล้วก็หาอะไรมากั้นไว้อันนี้ กั้นไว้จุดหนึ่งอันนี้ก็จุดหนึ่งนี่ เท่านี้แหละแล้วก็ผมก็จะทำการเปิด เอ้ยเดี๋ยว ตรงนี้เราต้องกั้นไว้ด้วยเผื่อมันโผล่มาข้างหลังอะ แบบนี้ นี่ยมันเกิดมาแล้ว มันก็เห็นเราแล้วเราก็ทำการหลบกันหลบกัน พอหลังที่เราหลบปั๊บใช่ไหมแล้วมันก็โผล่มาเราก็ทำการตีมัน ตีมันใกล้ๆตีมันใกล้ๆโอ้โหมันฟู่มันฟู่ นี่ได้มาแล้ว สิ่งนี้แหละฮะที่เราจะสามารถครับโต๊ะปรุงยาได้แล้วก็เราสามารถเอาไปทำเป็นปรุงยากันไฟได้ นี่แหละแล้วก็เราต่อแล้วก็เราตีมันไปเรื่อยเลย รอให้มัน summon มาเยอะก่อน นี่บางตัวมันจะไม่ drop ให้นะ มาอีกมาอีกดิมาอีก มาอีกดิครับนี่เราก็ได้2อันมาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไหนเราไปดูข้างนอกก่อนนะนี่ข้างนอกมันก็โผล่มาด้วย แต่เราต้องหลบด้วยนะหลบด้วยหลบด้วยเดี๋ยวมันโผล่มา เดี๋ยวมันยิงลูกฟงลูกไฟมาไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้ชื่อนะมันตัวอะไรผมเรียกว่าไอ้ตัวไฟแล้วกัน มาดิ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  มาดินี่ โอ้โหได้เลเวลอะแล้วก็ได้เลเวลเพิ่มแล้วก็ได้ของชิ้นนี้เพิ่มของชิ้นนี้เราต้องเก็บไว้เยอะนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เข้านรกบ่อย skeleton สีดำ skeleton สีดำ ไอตัวนั้นต้องการมาก ให้มันโผล่มานี่มาโผล่มานี่ เฮ้ย skeleton นายเห็นฉันไหม โอเคมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ตัวมันอย่างใหญ่อะดูดิ นี่แน่นี่แน่อย่าให้มันตีนะฮะเดี๋ยวเราจะโดน ตามเห็นมันอุ้ยได้แค่ถ่าน อยากได้กระโหลกมันอะเผื่อเราได้ไปทำThe Wither Wither ใช่ปะชื่อ Wither แหละ ค้างเนี่ยทุกคนเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ก็มาดิครับมาเยอะขนาดเนี้ยมาเลยมาเลยนี่ นี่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 ขอแบบจุกด้วยจุกด้วยเอ้า จุกจุกไปด้วยจุกไปด้วยยิงไปด้วย โอ้10 กว่าตัวเลยปะเนี่ย เฮ้ย นี่ เอ้าโผล่มาอีกแล้วกะว่าจะไปเก็บตรงนั้นหน่อยตอนนี้เราก็เลเวล15แล้วเมื่อกี้ผมยังเลเวล4เลเวล7อยู่เลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมานี่หน่อยดิมานี่หน่อยดิ มีอะไร มาหาหน่อยมาหาหน่อยฉันจะไปหาแกจะไปไม่ได้ลาวามันอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหแกนี่มันกันไฟได้ไม่ใช่เหรอ มาดิมาดิมามามา ครบยัง เย็ดสุดท้ายโอ้โหกะจะไปขุดไปหน่อยไปไม่ได้ เฮ้ยมันเดินด้วยเหรอมันลอยไม่ใช่เหรอทำไมมีเสียงเดินอ่ะ ฮะ yes เย่เฟบแล้วจ้า โอเคเรียบร้อยครบแล้วเดี๋ยวผมต้องไปสำรวจที่อื่นอีกนะว่าแถวนี้มันมีจุดอีกไหมตรงนั้นตันแล้วตรงเนี้ย เฮ้ยตรงนี้มีทางเดินต่อ เฮ้ย เอาจริงเหรอเนี่ยมีทางเดินต่อด้วยถ้าเดินไปตรงนู้นนะมีอะไรไหม เฮ้ยเจอไอ้ขุนฟับนึงแป๊บนึงนะขุนฟับอันนี้ผมได้เดินผ่านมาแล้วไม่ใช่เหรอ เนี่ยขอลองขุดดูสิ อ๋อตรงนี้นี่เองที่เราไอ้นี่ที่เราโผล่มา โอเคดีเลยเราจะได้ทำทางเข้ากัน ตรงนี้เป็นจุดทางเข้าเราแล้วก็เอากั้นไว้ด้วยเดี๋ยวเราตกตาย เดี๋ยวขอไปเดินสำรวจอีกทีนึงก่อนที่เราจะกลับกัน ฝั่งริมตรงนี้คือทางกลับบ้านเราเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นก่อนนะว่ามันมีอะไรไหม ฝั่งไกลๆนู้นน่ะ โอ๊ยอันนี้ขอแบบขุดไปด้วยเด้อ ก็มีพวกหมูเฮ้ยพวกหมู เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยนั่นมนุษย์เนี่ยพวกเราจัดการมันเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งฉันมีของมาแล้วพวกนายมาได้ไงเนี่ยเฮ้ยแล้วพวกเราฟ้องมาตรงนี้ได้ไงอ่ะไม่รู้สิเราเพิ่งหลงจากกับเพื่อนมา เอาละอ่ะ เอ้ยไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ที่มันสามารถแลกได้เหรอ เฮ้ยมันชักแวววาวมากถูกใจมากอ้าวไม่แลกโอ้โหเอาไปของฟรีเลย อันนี้เอานี่ไปนี่ไป ได้ไหนขอดูหน่อยสิ มันแบบสวยงามมากโอเคงั้นเดี๋ยวจะหาของแลกแป๊บหนึ่งนะอันนี้ไป obsidian อีกแล้วเหรอที่บ้านเราก็มีตั้งหลายอันแล้วนะ ขอแบบขอ ender pearl ได้ไหม ได้เอานี่ไปเฮ้ย อันนี้สุดยอดเลยเราสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้ เดี๋ยวเราค่อยกลับบ้านไปแล้วกันนี่อะไรอ่ะโอ้ยลูกไฟ ลูกไฟเอามาทำไมอ่ะ เอาไปเถอะนะ เดี๋ยวตั้ง2-3 ชิ้นฟรีนะ สุดท้ายละ ขอสมุด enchant ได้ไหม เดี๋ยวดูไปมือจะมีหรือเปล่า สมุด enchant เหรอไม่มีอ่ะเอานี่ไป ขยะชัดๆเลยตามจริงเราตีไม่ได้ผมไม่ตีดีกว่าให้อภัยมัน หวังว่าฉันคงจะไม่ ตกอีกแล้วนะแต่ผมกลัวเสี่ยงอ่ะเดี๋ยวผมวางฝั่งเลนแล้วกันนี่ ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยครับที่ผมมาเพราะว่าตอนที่ผมตายผมอยู่ข้างบนนี่ไง แล้วก็ของมัน อยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ตรงนี้ที่เราผมได้เก็บมาก็เก็บมาตั้ง ชุดมีพวกธงพวกเกาะอะไรพวกนี้เนาะแต่เดี๋ยว โธ่เอ้ยคือมันน่าเบื่อ คือผมไม่รู้จะหาคำพูดคำไหนมาพูดแล้วอ่ะ คือพอเวลาเราอยู่ตรงนี้นะรู้ไหมพอเราอยู่ตรงนี้มันจะมีพวกแบบ พวกฟงพวกเฟสอะไรพวกเนี้ย มันชอบค้างมาก แล้วคือแบบผมตกนรก ผมตกเลยอ่ะ คือไม่รู้มันจะมีเมล็ดอีกไหมอ่ะ คือน่าเสียดายมาก เวลาผมถ่ายคลิปเนี่ย ถ่ายคลิปเวลาได้ออกของอ่ะ โอ้โห ตายห่าเลยเมื่อกี้ ผมขอพูดแบบหยาบๆหน่อยนะต้องขออภัยทุกคนนะ คือตอนนี้คือโคตรอารมณ์เสียเลยอ่ะ คือไม่รู้มันจะมีเมล็ดให้อีกหรือเปล่า โอเค เหมือนว่า <laughs> เราเจอกล่อง กล่องนี้มีอะไร มีคางม้ากับอันนี้ ผมไม่ต้องการอ่ะ เบื่อแฮะ เนี่ย ตรงนี้มันก็ไม่มีแล้วด้วยอ่ะ ผมก็เก็บไปหมดแล้วอ่ะ เอาล่ะทุกคนคือผมต้องจำเป็นต้องโกงแล้วอ่ะนะ เพื่อจะเอา เมล็ดของผมนะ อันนี้พูดจริงๆเลยคือผมไม่อยากโกงนะเนี่ย อันนี้พูดตามตรงในใจนะ ผมไม่อยากโกง แต่ว่าตอนนี้คือมันค่อนข้างจำเป็นมากเลยนะ ผมขออนุญาต โกงนะครับ มันคือมันเสียศักดิ์ศรีผมหมดเลยอ่ะ คือต้องมาโกงอ่ะ แล้วคือมาตรงมาตายตอนเนี้ย อ่ะ งั้นก็ได้ ผมขออนุญาตโกงนะ ผมขออนุญาตโกงนะทุกคน คือต้องขอโทษทุกคนด้วย ผมขอโกงแค่นี้พอ ผมขอสัญญาเลยว่าผมขอโกงแค่นี้พอ ผมจะไม่ อะไรเลยนะ เอาล่ะ เมล็ดเราเก็บได้กี่อันได้ 40 อันใช่ไหม เมล็ดเก็บได้ 40 อันอะ เมล็ดเก็บได้ 40 โอเค 40 แล้วก็ อันนี้ สิ่งนี้ผมขอเอาประมาณ 30 พอผมจำได้ว่าผมได้เก็บประมาณ 30 นะ อ่ะ ขอ 28 อันพอ แล้วก็ ไออันนี้ไม้สีทองอ่ะ ไม้สีทองอันนี้อ่ะ ผมได้ 21 อันแล้ว โอเค ผมขอโกงแค่นี้ก่อนนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าผม ตายแบบตายหลายรอบมาก นะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคืออันนี้ที่ผมได้มา 3 อัน ผมขออนุญาตนะ เนี่ยคือผมต้องโกงจริงๆ เพราะว่า คือของมันหายหมดเลยอะนะ โอเคฮะ ผมขอจบคลิป ก่อนเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอไปทำใจก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย